วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมธรรมชาตินะครับที่เกื้อกัน มีต้นไม้ แล้วก็จะมีพวก สัตว์ต่างๆมาอาศัยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นะครับ ผึ้งรังเล็กนะครับ หรืออีสานเขาเรียกว่ามิมนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวดูอีกมุมนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ความอุดมสมบูรณ์มานะครับ ก็จะมีพวก พืช สัตว์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นนี้ก็ผึ้งมาทำรังนะครับ ก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับของ ป่าไม้เล็กๆนะครับ วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม ต้นไม้มาสัตว์ก็จะมา ยิ่งเขาปลอดภัยแล้วก็จะเยอะเลยนะฮะวันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม